อรับหลับท่านั่งให้ดีนะลูกนะที่ตึงๆเนะอย่าไปตั้งใจเกินไปนะีแม้เราจะตั้งใจดีเด็ดให้มันนิ่งอยากใจเห็นอะไรทงทางเหล่านี้เนะี่ยเพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์ตั้งใจเกินไปมันไม่ถูกหลักวิชานะ กำลังบุญบารมีโลกมันเพียงพอที่จะเข้าถึงปรับแต่วิธีการตอนนั้นแหละมันต้องผ่อนคลายมันต้องสบาย,บายจริงๆนะลูกนะมันจะผ่อนคลายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะ บลมตาดีใจเลนลูกนะบลูพอมันจะเริ่มตึงนแล้วเราต้องบลมตาขึ้นมานิดหนึ่งจะช่วยได้เยอะทีเดียวบลมตาเวลามันตึงนะพราะบางทีมันตั้งใจอย่างไม่รู้ตัวนะ มันก็ไปกดไปบังคับใจให้มันนิ่งหรือเน้นให้มันชัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยตึงจิตมันก็เป็นกุศลนั่นแหละแต่ว่ามไม่ถูกสูตรไม่ถูกหลักพิชาเพราะฉะนนั้นบุญเก่าก็เลยยังไม่ได้ช่องต้องปรับใหม่นะลุงนะต้องปรับต้องอสบาย กระตึงกันลืมตาเลยี่เราพยายามระคับระคองใจกันไปอย่างนี้เดี๋ยวใจก็จะเข้าสู่อารมณ์าสบายเพราะบางช่วงเราก็เคยมีประสบการณ์ที่อารมณ์เอาสบายมันตึงเป็นบางครั้งเท่นั้นเองซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรแก้ได้ ค่อยๆผ่อ,อนคลายตามใจให้ใสสใส่เย็นเย็นนึกถึงบุญบวญบุญนี่เราทำกิจวัตร,รกิจกรรมในทุกๆเรื่องบนปกป้องผองภัย วัดมาอารามบุญจากการเดินทุดดงสถาพนาเจนทามหาผู้เชี่ยวชาญอย่างนี้เป็นต้นที่นึกและหลอกปลืม้มอ่ะให้มันสวไปสบาย จะนึกเป็นภาพแล้วก็เริ่มต้นจากภาพที่เรานึกได้ง่ายก่อนเช่นภาพมหาปุญญาจารย์ู่อะไรอย่เงี้ยตอนนึกไปหรือภาพ ก่อนน้ำแข็งใสๆอะไรก็ได้ที่นึกแล้วง่ายและไม่ตึงนี่ลูกเริ่มนี้ก่อนนะลูกเนะที่มันง่ายลูกจยไปกลัวว่าจะไม่ทันไม่ทันพักพวกเขาไม่ทันใ้งานไม่ทันอ,อกทันใจหลวงพ่อลูกกไปต้องไปคิดแทน ทำเฉยเฉยนะลูกนะสมัยสบายบุญจะได้ช่องทั้งเก่าทั้งใหม่เนี่ยแล้วเดี๋ยวลูกจะรวมใจจะรวมหยุดนิง่งนุ่มได้อย่างาง่ายมันต้องง่ายนะลูกนะถ้ายากไม่ใช่ผิดวิธี ต้องไม่งา่ายต้องส,สบายยมันเหมือนเส้นผมบางภูเขานี่แหละคือภาพที่เราอยากเข้าถึงแต่เป็นดวงธรรมกายไปในหรือองค์พระวายในเนี่ยมีอยู่แล้วเนี่ยในตัวของเราก่อนหน้านี้ เราไม่เคยรู้ว่าม,มีแต่ตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าม,มีสิ่งนี้เป็นของละเอียดเป็นดวงก็เป็นของละเอียดกายก็กายละเอียดเราจะเห็นได้เข้าถึงได้ต่อเมื่อเราทำใจของเราเนี่ยให้มันละเอียดให้มันนุ่มนม โยนละมุนละมอยใจมันก็จะได้หยุดนิ่งนุ่มได้อย่งงางง่ายอารมณ์บาสบายก็จะเกิดขึ้นกับเราก่อนเป็นรางวัลไปทำถูกหลักวิชาเดี๋ยวความโล่งวางในตัวก็จะเกิดขึ้น มันจะโล่งที่เราเคยได้ยิงว่าโล่งใจเนะี่ยชาวโลกเขาขอยืมเอาโูมีประสบการณ์ภายในนี่มาใช้แต่จริงๆแล้วเขาไม่รู้จักจะโล่งใจแต่เมื่อใจมันลวมเข้าไปสู่ภายใน,ใ,นใจเริ่มบริสุทธิ์กลิ้งๆๆ แกล้งถามรปสุดห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเี้ไปเรื่อยๆบริสุทธิ์จากสิ่งที่เคยนึกคิดแบบชาวโลกเขาอย่างนั้นปัจจัยมันใสๆบริสุทธิ์มันจะโล่งเองว่างเองก็โลวงภายใน จะเป็นโพรโเป็นปล่องเป็นเจ้าเป็นโพรโเป็นที่โลง่งโล่งว่างๆเองเลยตอนนี้แม้ยังไม่มีภาพอะไรมาให้ดูก็ไม่เป็นไรสิ่งที่เด็ดเป็นรางวาัลคือความโลกความเบาสบาย เพราะได้ตรงนี้ลูกก็ต้องทําให้มันคล่องให้มันจานานตรงเนี้ยใครเขาเห็นดวงเห็นองค์พระเห็นกายภายในล้าก็อนโมทนาครับแต่เราอย่าไปกังวลใจกลัว่าเราจะไม่เห็นเหมือนเขาใช่เฉยอ่ะทำเฉยอย่างไรก็ได้ที่พอเรารักษาความเบาสบายให้มันต่อเนื่องจนคุ้น มันจะมีช่วงหนึ่งที่ใจมันหลุดจากกายหยาบเลยจากที่แคบไปสู่ที่โล่งกว้างจากที่มืดไปสู่ความสว่างซึ่งมันน่าอัศจรรย์มากที่มีความสว่างภายในแต่งแต่สว่างเหมือนฟ้าสางๆจนกระทั่ง เหมือนยามเช้ายามสายยามเที่ยงวันก็จะสว่างขึ้นไปเองซึ่งมันน่าอาัศจรรย์ที่เราหลับตาแล้วไม่มืดทั้งหมดนีไม่จะเกิดขึ้นเองนะลูกน้มัจะเกิดขึ้นเองเป็นรางวัลสำหรับผู้ประกอบความเพียรอย่างถูกหลักวิชามันก็จะสว่าง การเห็นก็จะมาต่อจากนี้ไปจิตก็บ,บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเดี๋ยวการเห็นภาพก็เกิดขึ้นบางก็เป็นจุดสวา่างเล็กๆเหมือนดวงดาวในอากาศมากเหมือนปลายเข็มขมมากบางก็ดวงกลมตโตๆเหมือนดวงจันทร์หรือว่าดวงอาทิตย์ บ้างไม่ใสมากแล้วแต่ความละเอียดของใจถ้าลูกยังรักษาวิธีการดูเฉยๆไม่ตื่นเต้นจนเกินไปภาพนั้นจะชัดขึ้นมาเอง ชัดขึ้นมาเองเลย,ยคันนี่ก็ง่ายแลละพอเห็นภาพแล้วก็ง่ายเหลือจะฝึกให้ล่องให้ํำนอนนั่งนอนเดินเดินหลับตาลืมตาก็ต้องให้ชัดให้ใสให้แจ่มตลอดเลยพอเราคล่องตอนนี้แล้วเนี่ย เคยทำให้ชำนนติดอยู่ในกลางกายเราตลอดแล้วก็ฝึกนิ่งในกลางนั้นต่อไปเรื่อยๆกางสิ่งที่เราเห็นนั่นแหละทุกอย่างต้องกลางทั้งสิ้นนิ่งนุ่มเบาเบาเดยว,วิธีการเดิมนั่นแหละ สบายไม่ตื่นเต้นดีใจกันไปจนเกินเหตุแล้วก็อย่าไปมีความคิดสงสัยว่าไอ้ที่เราเห็นเนี่ยเราเนึกขึ้นมาเองหรือว่ามันไมีขึ้นจริงหรือเข้าถึงได้จริงก็จะเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่ดังกล่าวเนี่ยมีให้เราดู ก็ดีแล้วลูกเออไปทำไปคิดว่า mm. เห็นเพราะคิดเองหรือเห็นเพราะเขาถึงจริงไปทำไปคิดเลยถ้าคิดเดี๋ยวมันเลือนเดี๋ยวภาพมันจะหายไปทางสายกลางนี้ต้องปลอดจากความคิดและในขั้นตอนนี้เรายังเป็นผู้ฝึกใหม่ต้อง ปลอดจากความสงสัยไปก่อนดูไปเฉยๆก่อนอนะีสำคัญนะลูกนะสำคัญฝาลูกจะต้องแยกย้ายก,กันไปปฏิบัติภารกิจที่สำคัญจะไม่ได้อยู่ใ,ใกล้่างนี้ไปปฏิบัติภารกิจจะได้ทำได้ถูกต้องดูไปเฉยๆใจนิ่งๆนุ่นม ไม่ว่าภาพนั้นจะเกิดเพราะนึกขึ้นมาหรือเห็นขึ้นมาจริงก็าตามอย่าลืมคำนี้นะลูกนะอย่าลืมนะให้ดูไปเฉยๆดูไปอย่างสบายโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นลูกฝึกตรงนี้ให้ได้สักก่อนทำให้เป็น ให้มันคล่องให้มันชำนานการบวยครั้งเนี้แม้ช่วงสั้นเวลาไม่นานเนี่ยก็เกิดประโยชน์อย่างยิ่งคุ้มก็จะได้เกิดปเวเป็นมนุษย์แล้วใหรักษาภาพประสบการณ์ภายในให้ใสใสฝึกให้เยือกเย็นให้คล่องไห้ทำงาน แลวลูกจะเริ่มเห็นคุณค่าของชีวิตนักบวชชีวิตของสมัมมณะเป็นชีวิตที่ปลอดกังวลมีแต่สุขอย่างเดียวแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเมืม่อเราประกอบความเยรนเพิ่มขึ้นอาจจะมีความรู้สึก่าการอยู่ในเพศสมมณะนี้เนี่ย ไม่ได้ยากเกินไปอย่างที่เราเคยคิดกังวลและก็เป็นชีวิตที่ประสิบที่ยิ่งใหญ่ที่ผู้มีบุญในการก่อนเนี่ยพัฒนาละทิ้งความเป็นเศรษฐีความมียศถามนาสัก์ความเป็นพระราชาความเป็นพระเจ้าจากาักรพรริ คองทั้งทวีทั้งสี่โลกสี่โลกอย่างนั้นะเพื่อแหอกาสตัวเองมาเป็นนักบวชมาเป็นสมณะถ้าชีวิตสมณะไม่ดีกว่านั้นนะ่ะเขาจะทิ้งมาทำไมลูกเอ,อ๋ยก็ลองคิดดูแต่เรา จะเข้าใจต่อเมื่อเรามีประสบการณ์ภายในจิ่ธรรมถูกหลักวิชาอย่างที่หลวงพ่อบอกไปนี่แหละวันใดที่ลูกใจหยุดนิ่งแน่นอย่างนุ่มนวลนและเข้าถึงพระธรรมกาย เห็นองค์พระชัดใสแจ่มกระจ่างก,กลางกายเนี่ยลกจะเข้าใจเราจะสาบซึ้งจะแถมแจ้งหายสงสัยในตัวเองเดียวแหละว่าชีวิตขั้นความเป็นพระเนี่ยเป็นเพศเพราะว่าอันสูงส่งเฉพาะผู้มีบุญมากๆเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ด้อยโอกาสหรือหมดทางทำมากินไม่ใช่นะลูกนะนี่เป็นเรื่องที่ลูกต้องมีประสบการณ์ภายใน็นตัวเองในตอนนี้ลูกอยู่ในเพศสมณะนนแล้วแต่ต้องคิดพูดทำแบบสมณะน ก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปตอนนี้เราเพิ่งบวชใหม่ก็เอาแค่ว่ารักษาจิตดวงเดียวหรือใจของเราเนี่ยให้ใสสให้บริสุทธิ์ไม่นึกไม่คิดแบบตอนที่เราอยู่ทางโลกให้คิดแต่เรื่องบริสุทธิ์สงส่ง แล้วคิดง่ายๆอย่างเงี้ยให้จิตมันบริสิกิงเกลียงไม่คิดแบบชาวโลกใจจะไปสมองลูกเฉเี่ยนั่งเป็นสุขยืนเป็นสุขเดินเป็นสุขนอนเป็นสุขทกิจวัตกิจกรรมมันเป็นสุขทั้งนั้นแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมีความรู้สึกมันเป็นใหญ่อยู่ในตัวเองเนี่ย ซึ่งมีความเป็นใหญ่ที่รู้สึกว่ายิ่งใหญ่กับความเป็นพระเจ้าจาักรพรรดิมันจะเกิดขึ้นเองเมื่อจิตกลางโลกบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเราอยู่ตั้งตามลำพังเนี่ยก็ยังมีความสุขได้มีความรู้สึกดังกล่าวนี้ได้มันน่าอาศจรรย์ลุงเนาะ เ็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวและเราก็จะต้องไปทำปรรารญกิจที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเป็นพระพิเียงนพระวิชยัยเซึ่งเป็นตัวแทนของพระ,ระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทีเดียวนะลุมเนะ,เป,นนปะาานเป็นตัวแทนประศาสนาเป็นตัวแทนของพระอุปชัชฌาย์ เป็นตัวแทนคณะสงฆ์เป็นตัวแทนครูบาอาจารย์รวมถึงหลวงพ่อด้วยนี่เป็นเรื่องสำคัญดีๆยเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ทดีๆยตัง้งการภารกิจนี้ให้สมบูรณ์ต้องปร,รือทุกขณะจิตที่ดีนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ น้นตอนนี้เอาใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆจะประคองใจด้วยบริกรรมเบานาะสัมมอรหังไปด้วยก็ได้หรือเาจะ วางใจหยุดนิ่งใจเฉยๆก็ได้ใ้นิ่งๆนุ่มๆเมาๆสบายใจใสสพอมาเริ่มตึงก็ปลืลือตาลืมตาดูพื้นดูอย่างสงบสันีินันงาม พอรู้สึกมันเริ่มมันปกติแล้วก็ค่อยๆหลับตาลงไปใหม่อย่างเบาๆเนี่ยต้องฝึกก็มาอย่างนี้สูดท,ที่เห็นดวงเห็นองค์พระเห็นกายไปในเ,นเรามีที่ดูแล้วที่มองแล้วก็นิ่งนุง่มเบาสบายด ยืสมมติว่าเราเห็นองค์พระภายนอกเหมือนเห็นจากพระเสียรท่านลงไปแล้วก็ดูอย่างนั้นไปก่อนดูคลุมๆดูไปก่อนโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นเลยเดี๋ยวองค์พระท่านจะชัด ใสสว่างและขยายขึ้นมาเองท่านจะขยายกว้างออกไป้าศายเราก็จะคลื่นเข้าไปสู่ภายในท่านเองถ้ายังไม่เข้าไปภายในท่านก็ไม่เป็นไรแล้วก็ดูใเฉย ต้องทำอย่างนี้นะลูกนะตัองสบายสบายต้องใสใสตั้งใจเย็นเย็นเนยบละครใจกันไปเรื่อยๆต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ